สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมแจ็คไรเดอร์กลับมาอีกครั้งใน The Coach ห้องที่ปรึกษาพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกหัวใจเหมือนเดิมครับ และเราเปิดพื้นที่ตรงนี้คุยกันครับ เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคุณแม่ขอปรึกษาครับ เข้ามานั่งในห้องนี้ คุณแม่เองเนี่ยมีลูกเป็นเด็กพิเศษ น้องเนี่ยมีความเขาเรียกว่าตอนที่วัด IQ ตอนอายุ 17 เนี่ยนะครับ น้องวัดได้เท่ากับเด็กอายุ 8-9 ขวบครับนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพอน้องเริ่มโตขึ้นคุณแม่เริ่มมีความกังวลใจในการ ใช้ชีวิตนะครับว่าน้องจะรับมือกับตัวเองอย่างไรหนึ่งและน้องจะรับมือกับสังคมที่ใหญ่ขึ้นของน้องอย่างไร วันนี้ต้องต้อนรับนะคุณแม่พัดของเรา คุณแม่พัชรีณภาดรโอลานสวัสดีครับแม่พัดครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่จะได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กนะครับต้อนรับนะฮะครูก้าอาจารย์กรองทองบุญประคองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละแม่พัดมีเวลา 20 นาทีในการคุยกับครูก้าแม่พัดพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ครูก้าพร้อมนะครับแม่พัดสบายๆนะคร
พร้อมค่ะ
ค่ะ
ับเอาละถ้าพร้อมแล้ว เราเริ่มปรึกษาครูก้ากัน
ค่ะ
ตอนนี้น้องอายุ 17 แล้ว
ค่ะ17แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าเรียนม .5 เรียนแบบห้องเรียนคู่ขนานเรียนร่วมกับเด็กปกติ
ม.5 ค่ะ
ตอนนี้เขาเรียนยังไงครับคุณแม่
คือถ้าเกิดว่า IQ เขาไปตามเกณฑ์ที่คุณครูบอกเขาสามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือ การสอนเป็นแบบเด็กปกติจะไม่มีแยกว่าตำรานี้การบ้านนี้เป็นของเด็กพิเศษไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มี
ทำเหมือนเด็กปกติทุกอย่าง
อ่า
ผลสอบข้อสอบก็เหมือนเด็กปกติทุกอย่างค่ะ
แล้วตอนนี้ผลการเรียนเป็นยังไงครับแม่
ได้2.27จ้ะ
ก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
คุณแม่พอใจนะครับวันนี้คุณแม่กังวลเรื่องอะไรมาปรึกษาครูก้าได้เลยครับ
ลูกชายหนูอะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วคือหนูพาไปหาคุณหมอทุกครั้งที่นัดใช่ไหมคะ แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไม บางอย่างเงี้ยค่ะเช่นงานบ้านเนาะ
อืม
หนูบอกเขาว่าช่วยงานแม่นะคุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่าช่วยงานคุณแม่นะลูกเขาบอกครับ แต่พอ
ก็รับ
ค่ะครับ
เขาก็รับครับอืม
ค่ะทุกครั้งคือเข้าใจไม่เข้าใจเขาก็ครับ
อืม
แต่พอเวลาใช้งานใช่ไหมคะครู
ค่ะ
เขาจะชอบมีคำถามว่าพอได้หรือยังครับ
อา
หนูก็จะบอกว่าลูก ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ช่วยแม่แป๊บหนึ่งได้ไหมเขาก็ครับ
อา อา
แล้วพอวันอื่นเขาก็จะเป็นวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะครูซึ่งหนูอยากให้เขารู้จักคำว่า แม่ครับมีอย่างอื่นให้ผมช่วยบ้างไหมแต่มันไม่มีคำนั้นนะคะครูหนูก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าสมมุติไม่มีหนูเนาะแล้วถ้าเขาไปอยู่กับสังคมญาติพี่น้องหรือคนอื่นใช่ไหมคะหนูก็คิดว่า
อืม
เขาจะเข้าใจเหมือนเราไหมหนูก็เลยอยากปรึกษาครูอะค่ะ
อืมนะถ้าเขาถามว่าพอได้หรือยังครับคนอื่นอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่เขาจะรู้สึกว่าเออขี้เกียจหรือว่าทำไมนิกกี้แบบไม่รู้จักช่วยงานใช่ไหมคะ
อา อา อาเออ
ซึ่งตรงนั้นหนูกังวลมากว่าคนอื่นไม่เข้าใจเขาแล้วจะทำให้เขาเครียดเนาะว่าเออทำเขาก็จะมีคำถามเหมือนเดิมอะค่ะว่า
อา
ถ้าเกิดคนอื่นมองเขาไม่ดีเขาก็จะบอกทำไมทำไมแม่ผมทำไมอย่างเงี้ย
เออ อ้อนะฮะอ้าวนะฮะปัญหาแบบนี้ทำอย่างไรดีครูก้าให้คำปรึกษาแม่พัดครับ
ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าเขาเป็นเด็กที่ต้องการคนที่เข้าใจเขาเป็นพิเศษ
อืม
นะคะทราบว่าคุณหมอได้ระบุว่าเขาเป็นออทิสติก
ใช่ค่ะเป็น
นะคะก็คือแล้วก็รวมทั้งมีเรื่องของสมาธิสั้นด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะค่อนข้างว่องไวนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะ
ค่ะ
มีความต้องบอกว่า อาจจะไม่สามารถทำได้เหมือนกับเด็กอื่นๆในบางด้านเช่นนะคะความสามารถ หักห้ามใจตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะหรือการที่แบบเขาจะพรวดพลาดหรือว่าเขาจะเร็วสักนิดหนึ่ง
ใช่
นะคะหรือความยั้งใจในการที่เขา จะทำหรือจะพูดอะไรเนี่ยความสามารถในการหยุดแล้วก็ยั้งเอาไว้เนี่ยจะน้อยหน่อย
ใช่ค่ะ
นะคะจะตรงนี้คือส่วนที่เขาจะขาดหายไปฉะนั้นเราต้องเข้าใจเขาตรงนี้เป็นพิเศษว่าถ้าเขาไวเขายั้งใจตัวเองว่าเขาอยู่อยากทำกำลังทำนี่แล้วอยากจะไปทำนู่นแล้วฉะนั้นคำว่าพอหรือยังเนี่ยก็คือเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะคะสำหรับเขาเลยที่เราต้องเข้าใจ
อืม อืม อืม
คนอื่นจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้ <laughs> นะคะแต่ว่าคนเป็นแม่อาจจะต้องเริ่มจากที่แสดงว่าอ้อมีคนเข้าใจเขาก่อน
อืม
นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาเองเนี่ยเขาถึงจะสามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้ว่าโอ้มีแม่คนหนึ่งละที่เข้าใจเขา
อืม
ทีนี้แม่เริ่มได้เข้าใจ อยากหยุดแล้วใช่ไหมลูกจริงๆเด็กปกติทำแป๊บเดียวแบบอยากไปเล่นแล้วอะค่ะ
อา
เขาก็อยากจะพอแล้วเหมือนกันแต่บางคนเนี่ยสามารถหยุดไม่พูดออกไปได้
ครับ อืม
<laughs> แต่สำหรับ น้องเนี่ยเขาพูดเลยพรวดออกไปเลย
ใช่
พอแล้วยัง <laughs> ฉะนั้นตรงนี้แม่ทำใจไว้เลยค่ะ ชวนทำงานบ้านพรุ่งนี้อีก แป๊บหนึ่งเขาจะถามคำถามเดิมอีกพอหรือยัง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ให้คิดว่านี่คือเรื่องปกติธรรมดาของลูกเรา
อืม
นะถ้าเราเข้าใจเขาแบบนี้ค่ะเราก็จะไม่รู้สึกว่าหงุดหงิดหรือน่าเป็นห่วง
อืม
หนูอยากจะไปทำอะไรแล้วลูกโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วไปทำสิ่งที่หนูอยากทำกัน
อืม
ค่ะก็จะชะลอความที่เขาจะพรวดพลาดไปได้นิดนึง
อืม
นะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกคือชะลอความพรวดพลาด
อืม
ค่ะด้วยถามว่าได้ยังไงด้วยความเข้าใจของเราเป็นเบื้องต้น
อืม
โอเคโอเคหนูอยากไปตรงนู้นแล้วงั้นมาช่วยแม่ตักขยะที่กวาดไว้ให้เสร็จใส่ถังโอเคไหม
อืม
เขาก็จะครับ
ใช่ค่ะครับ
อา
<laughs> ค่ะพอครับปั๊บเอาละ เราชมกลับไปด้วยเยี่ยมมากเลยลูกเมื่อวานหนูกวาดเสร็จหนูก็จะเลิกแล้ววันนี้หนูกวาดแล้วหนูยังรู้จักใส่ถัง
อืม
สุดยอดมากพรุ่งนี้เอาแบบนี้อีกนะแต่ถ้าเขายังกวาดแล้วเขาบอกพอยัง
อืม
<laughs> เราขำในใจด้วยเลยกับนั่นแน่มาอีกแล้ว
ใช่ค่ะใช่
อืม
ค่ะเราต้องทำใจแบบนี้ค่ะ
อืมนะให้เข้าใจก่อนว่านี่คือเรื่องปกติของเขาเลย
ค่ะ
อานะครับคำชมนี่มีผลสำคัญอย่างไรกับน้องๆที่มีความพิเศษแบบนี้ครับ
จริงๆไม่ว่าจะเด็กปกติทั่วไปหรือว่าเป็นเด็กพิเศษเนี่ยค่ะ เรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใจเนี่ย
อืม
เขาคือคนธรรมดานะคะอยากมีคนที่เข้าใจเขาอะค่ะแล้วก็อยากให้คนที่โดยเฉพาะยิ่งคนที่สำคัญที่สุดคนที่เขารักที่สุดเนี่ย ชื่นชมในตัวเขา
อืม
เขาก็จะรู้สึกแบบเซลฟูขึ้นมาเลย
อืม
แม่เห็นความดีงามของเขาด้วย
อืม
และมันจะทำให้พฤติกรรมนั้นเริ่มแข็งแรงและคงทน
อืม
นะคะฉะนั้นเวลาชมเอาแบบสุดซอยเลยค่ะนะคะสุดซอย
<laughs>
ดร.ปนัดดาธนเสรกรพูดเอาไว้ว่าให้ชมสุดซอยคืออันแรกคือคำชมอยากชมอะไรก็ได้เช่นคำว่ายอดเยี่ยมเก่งมากก็ได้
เออ เออ
แต่อย่าหยุดแค่ตรงนั้น
เออ
เพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรเหรอที่ยอดเยี่ยมและเก่งมาก
อืม
ลำดับถัดไปเนี่ยเราต้องบอกพฤติกรรมที่เขาทำ
อืม
โอ้ดูสิเนี่ย ปกติหนูกวาดแค่นี้แล้วหนูก็เลิกนี่หนูเนี่ยนะรู้จักตักนะไปใส่ถังขยะอีกด้วย
อืม
โอ้โหอย่างในอันนี้คือพฤติกรรม
อืม
แล้วอย่างนี้เรียกว่าอะไร
อืม
เขาจะไอ้คำว่าอย่างนี้เรียกว่าแสดงว่าหนูเป็นคนที่ทำอะไร ทำจนสำเร็จ
อืม
เขาก็จะติดโอ้เขาเป็นคนทำอะไรก็ทำจนสำเร็จ
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาจะบอกตัวเขาพอเขาบอกตัวเขาแบบเนี้ยเขาจะเริ่มชะลอได้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแต่กวาดเสร็จแล้วต้องตักใส่ถังจึงสำเร็จ
อืม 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 ฉันอยากจะเป็นคนสุดยอด
เพราะว่าฉันจะเป็นคนสุดยอดแล้วแม่ก็บอกฉันแม่เชื่อฉันแบบนั้นจริงๆด้วยเป็นคนที่ทำอะไรจนสำเร็จ
<laughs> เออ
ฉันต้องทำจนสำเร็จ
เออ เออ
ใช้ได้ทั้งเด็กปกติทั่วไปแล้วก็เด็กพิเศษค่ะเพราะว่าหัวจิตหัวใจมีเหมือนกัน
อืม
แล้วหนูรบกวนถามอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ได้ครับคุณแม่
ค่ะ
แล้วทำไมเขาต้องเป็นกับหนูคนเดียวกับพ่อเขาเขาไม่เป็นนะคะ
เหรอ
พ่อเขาใช้งานเขาไม่เคยพูดเลยนะคะว่าพอหรือยัง
โอ้
อ้าว
แล้วก็คนรอบนอก
แสดง
ไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าป้าๆที่ เขารู้จักใช่ไหมคะใช้งานเขาเขาก็ไม่พูดนะคะหนูก็งงว่าทำไมต้องเป็นกับหนูคนเดียวว่าแม่ครับพอหรือยัง
ครับ อืม อืม อ้าวครูก้าให้คำปรึกษาแม่พัดครับ
จงภูมิใจในตัวเองค่ะ
อ้าวเหรอคะ
<laughs> จงภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะคือเราคือคนที่เขารู้สึก ปลอดภัยที่สุด พูดได้ทุกอย่างไม่ต้องยั้ง
อ้าวเหรอ
ดังนั้นสิ่งที่คุณแม่ห่วงว่าเอ๊ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาอยู่กับคนอื่นเนี่ยคนอื่นจะไม่เข้าใจไม่อะค่ะเขาเข้าใจคนอื่นค่ะ
โอ
อ๋อเหรอ้คะ
เขาเข้าใจคนอื่นแล้วว่าไปต่อรองกับคนอื่นไม่ได้หรอก
อ๋อ
<laughs> แต่ต่อรองกับแม่หรือบ่นกับแม่เหมือนเราอะค่ะเราบ่นกับใครได้เราสบายใจไหมคะ
อืม
แต่กับคนอื่นเราไม่กล้าบ่นหรอก
อืม
นะคะเพราะว่าอะไรเรารู้ว่าเขาไม่ฟังเราแต่แม่เนี่ยฟังหนูฉะนั้นหนูก็แบบลองต่อรองลองบอกลองบ่นออกไปงั้นต้องภูมิใจค่ะว่าเราคือคนอันดับหนึ่งในหัวใจเขาเลยค่ะ
เราคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาจริงๆ
ใช่ค่ะ
โอ้และในโลกใบนี้ถ้า ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าเรามีคนที่เราปลอดภัยมากที่สุดในชีวิตเขาจะแข็งแรงมากเลยถูกต้องไหมครูก้า
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
อืมจ้ะ
สำคัญนะครับโอ้แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีไม่เข้าใจเลยรู้สึกมาตลอดว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนี้
อ๋อใช่ค่ะหนูก็
แล้ววันนี้ฟังครูก้าแล้วเป็นไงคุณแม่
สบายใจมากเลยค่ะ
โอ้โหนะสุดเลยนะครับและ11 นาทีที่เหลือครับคุณแม่ครับกับคำถามต่อไปคุณแม่พร้อมนะ
จ้า
กังวลเรื่องอะไรเกี่ยวกับน้องอีกคุณแม่ปรึกษาครูก้าได้ครับ
ค่ะ อย่าง กับน้องเนาะหนูก็ไม่เข้าใจอะค่ะว่าเขาเป็นอะไรกันทั้งที่หนูบอกให้เขารักกันตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
อืม
ยกตัวอย่างแล้วก็มีให้ทดลองทำดูแต่พออารมณ์ของเขาในบางช่วงอะค่ะน้องอยู่เฉยๆเขาก็มาผลักใช่ไหมคะ
อืม อืม
พอผลักเสร็จปุ๊บพอเวลาหนูทำโทษน้องเขาก็กลับมาปกป้องน้องหนูก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าตกลงเธอต้องการแบบไหนยังไงพอถามคุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมอบอกว่า ให้คุณแม่ระวังระวังน้องคนเล็กไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่านิกกี้อารมณ์จะขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมคะหนูเลยอยากรู้วิธีแก้ว่าเขา คิดอะไรอยู่นะตอนนั้นเพราะหนูถามเขาเขาบอกว่าเขาใช้คำเดียวว่าขอโทษครับแต่เขาไม่อธิบายว่าผมไม่ชอบน้องนะผมหมั่นไส้นะเขาไม่พูดอะค่ะ
อา อา
แล้วพอไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะเขาก็กลับมาทำอีก
อา
แล้วหนูก็ถามอีกคำถามเดิมว่านิกกี้ครับทำไมต้องทำน้องแม่บอกให้รักกัน
อา เขาก็ขอโทษอย่างเดียว
เขาก็ขอโทษอย่างเดียว
ไม่ยอมอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นอืม
ไม่อธิบายค่ะ แล้วพอไปเจอคนอื่นที่รู้จักใช่ไหมคะ โดยที่ไม่ใช่ต่อหน้าหนูนะคะ
ครับ
เขาก็จะเที่ยวบอกความผิดของตัวเองอะให้คนอื่นฟังว่าผมไปทำน้องมาครับ
อืมๆ
แล้วคนอื่นก็จะสอนว่านิกกี้ทำน้องไม่ได้นะเขาก็ครับเหมือนเดิมแต่ว่าทำ
อา
<laughs> หนูก็ไม่เข้าใจว่าตรงนี้หนูจะแก้ยังไงเพราะว่าหนูอยากให้เขาเลิกทำเพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยหนูคิดของหนูเองเนาะว่า
เออ อาๆ
น้องเขากลัวแล้วเขาก็จะแบบไม่รักกันนะคะ
อา นะฮะมีเหตุผลอยู่นะครูก้าครับนะฮะถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาแม่พัดครับ
ค่ะ น่ารักจังเลย
ครับ
<laughs> คือฟังแล้วน่ารักส่วนใหญ่แล้วพี่น้องก็จะมี ตีกันบ้างอะไรกันบ้าง
99.99%
<laughs> เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าสำหรับของเขาเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเคสที่
เป็นเรื่องปกติ
จะไม่ได้มีประเด็นอะไรมาก่อนงั้นต้องถามคุณแม่ก่อนค่ะว่าเหตุการณ์เนี้ยมักจะเกิดขึ้นตอนไหน นะคะ
ตอนหนูเผลอ
ตอนหนูเผลอเนี่ยแล้วเราเผลอเนี่ยแต่ว่าน้องทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่หรือพี่รู้สึกยังไงถึงอยู่ๆไปผลักน้อง
ก็ส่วนใหญ่ที่น้องวิ่งมาฟ้องก็บอกว่าหนูนั่งเฉยๆพี่กี้ก็มาผลักหนูหรือ
ค่ะ
อืม
บางทีน้องบอกว่า แม่หนูแค่เดินไปทักพี่กี้ว่าทำอะไรอย่างเงี้ยพี่กี้ก็จะว่าหนูไม่ต้องมายุ่งหนูก็ถามว่านิกกี้ครับมันเรื่องอะไรแม่ล้างจานอยู่แม่ไม่เข้าใจว่าหนูทำน้องทำไม
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษครับ
แค่นั้น
แค่นั้น
เออเออ
หนูก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าเขาคิดอะไรอยู่ในใจใช่ไหมคะ
นะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่คุณแม่บอกว่า น้องมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยหนูแค่ไปดูไปถามว่าพี่กี้ทำอะไรอยู่เขาก็จะดุเลยว่าไม่ต้องมายุ่งเขากำลังทำเรื่องของเขาอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยเมื่อกี้ผมเจอน้อง
ค่ะ
แล้วก็เจอครั้งแรกนะฮะผมก็ถามว่านิกกี้ทำอะไรอยู่ครับไม่ให้ยุ่งในสิ่งที่เขาทำอยู่ โอ้แสดงว่า น่าจะอารมณ์ feeling คล้ายๆกัน
อืม
เออเออใช่ไหมฮะครูก้าครับแบบนี้ทำยังไงดีฮะครูก้าครับให้คำปรึกษาครับ
ถ้าพูดถึงสถานการณ์
ครับ
เราคิดว่ามันคือปกติอยู่
อ่า
<laughs> แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ข้าง
อืม
อ๋อ
ในใจเขาหรือว่าบางทีเขากำลังตั้งใจมุ่งมั่นจดจ่อกำลังวาดกำลังเขียนอะไรหรือกำลังทำอะไรหรือดูอะไรอยู่แล้วน้องเข้าไปขัดจังหวะ
กำลังดูอะไรอยู่ อ่า
นะคะนั่นคือเหมือนกับเราอะค่ะสมมุติเรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำกับข้าวอยู่แล้วก็บอกแม่แม่มาช่วยทำอันนี้ให้หน่อยเราก็จะรู้สึกเดี๋ยวสิไม่รู้ไม่เห็นเหรอว่าแม่ทำกับข้าวอยู่
หรือกำลังทำอะไรที่ตัวเองชอบมากๆอยู่กำลังเพลินอยู่เลยแล้วมีคนมาบอกว่าหยุดสิ่งนั้นแล้วไปช่วยเขาทำอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะฉะนั้นดู
อ๋อ
มาค่อยๆสแกนดู
อา
ช่วงจังหวะนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ผิดปกติ นะคะมันเหมือนเราก็มีอารมณ์แบบนี้ได้
อืม
แต่สิ่งที่มันไม่ปกติคือความสามารถในการยั้ง ว่าฉันไม่ชอบอย่าเพิ่งมายุ่งเนี่ย
อา
ฉันจะยั้งโดยที่ใช้คำพูดที่เบาหน่อยหรือฉันจะไม่ใช้แรง
อา อา
นะคะงั้น ก็ยังกลับไปจุดเดิมของเขาค่ะจุดอ่อนเขาคือความสามารถในการยั้งที่จะไม่กระทำอะไรที่เราอาจจะมองว่าอย่างพวกเราก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสม
ใช่ใช่
แต่สำหรับเขาคือพรวดเลย
ใช่ใช่
<laughs> คำว่าพรวดเนี่ยค่ะแต่ต้องแยกให้ออก ระหว่างความพรวดกับความรักและความรู้นะคนละเรื่องกันเขารู้ไหมว่าเขาทำผิดเขารู้เขาเลยขอโทษ
อ๋อ โทษ
รักน้องไหมรักแต่ไม่เกี่ยวกับว่าการผลักแล้วไม่ได้หมายความว่าไม่รัก
เพราะนั้นคืออาการยั้งของเขาที่ทำไม่ได้
อาการยั้งไม่อยู่
อ
ค่ะหรือือาการที่ไม่สามารถจะสื่อสารด้วยแบบค่อยๆพูดว่าอย่าเพิ่งมายุ่งกับพี่นะพี่ขอทำอันนี้ก่อนนะพี่ขอเล่นอันนี้ก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ม แล้วเรื่องการผลักล่ะครับครูก้าครับที่อยู่ดีๆน้องก็มาบอกว่าเนี่ยพี่ก็มาผลักหนูเลยอย่างเงี้ย
ใช่เพราะบางทีห
ค่ะ
นูเห็นเขา ต้องการอยู่คนเดียวเนาะเขาบอกหนูว่าผมขอพูดคนเดียว
อ่า
แม่ไปคุยกับน้องก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
หนูก็บอกว่าอ่ะงั้นหนูมาเหยียบหลังให้แม่หน่อยเนาะหมายถึงตัวเล็กอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอหลานหนูก้าวขาขึ้นมาข้างเดียวเองเขาลุกขึ้นมาผลักตัวเล็กแล้วเสร็จปุ๊บตัวเล็กก็ตกใจบอกแม่พี่กี้ผลักหนูทำไม
อา อาอ๋อเหตุการณ์มันเป็นอย่างงี้
ค่ะ
อ่ะแล้วเสร็จแล้วหนูก็เลยงงว่าเอ้านิกกี้ทำน้องอีกแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมๆๆๆๆ
ค่ะ งั้นในภาพของเราคือถ้ำน้อง
อืม
<laughs> นะคะแต่จริงๆแล้วก็คือการสื่อสารของเขาอีกนั่นแหละค่ะที่เขาบกพร่องฉะนั้น
อ๋อเหรอ
นิกกี้อยากบอกอะไรน้องลูก นิกกี้ไม่ชอบอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังสินะคะซึ่งตรงเนี้ยเขาจะรู้ว่าอ๋อต่อไปเนี่ยเขาไม่ใช่เรื่องการผลักแต่เขาใช้เรื่องการพูด
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปปรับค่ะ
ค่ะ
พูดก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะพูดเป็นเหตุเป็นผลได้อย่างเหมาะสมอยู่เสมอก็ค่อยๆปรับความคิดเข้าไปเรื่อยๆให้เขาค่อยๆยั้งคิดนะคะไต่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดที่จะคิดอะไรออกไปซึ่งมนุษย์เราปกติธรรมดาก็ยังมีความขาดการยั้งคิดกันอยู่เยอะนะคะแต่ของเขาเนี่ยมีส่วนบกพร่องตรงนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมฉะนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าต้องทำใจนิดหนึ่ง
อา อืม
นะคะที่จะต้องฝึกแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็บอกว่าของเขาพอวัด IQ มาแล้วเนี่ยเขาเท่ากับเด็กไม่กี่ขวบเลย
อืม
นะคะฉะนั้นเราจะบอกว่าหนูโตแล้วหนูตั้ง17แล้วหนูจะพอใจไม่พอใจอะไรก็ค่อยๆพูดสิเราเอาตรงนั้นมาไม่ได้
เพราะตอนนี้คือเขา6ขวบ
ใช่
อืมอืม
<laughs> ต้องเข้าใจว่าเขาเหมือนเด็ก6ขวบนะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจค่ะแต่บางทีหนูก็แบบโมโหเนาะคือแบบ
อืม
ทำกลัวเขาจะติดไงคะคำว่าโมโหของหนูคือกลัวเขาจะติดแล้วเลิกไม่ได้
ไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืมค่ะหนูก็เลยโมโหบอกว่าโตแล้วทำน้องทำไม
เอ๊ะแต่เมื่อกี้มีคำหนึ่งที่ครูก้าพูดมาคุณแม่ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออน่าสนใจคือแทนที่จะถามว่าเขารู้สึกอย่างไรเพราะเราจะชอบถามว่าเออหนูคิดอะไรหนูทำไมถึงทำน้องแบบนี้ถูกไหมแล้วครูก้าถามให้ถามว่า
ค่ะ
หนูอยากจะบอกอะไรน้องที่มาทำแบบเนี้ยหรือหนูอยากจะบอกว่าอะไร
อืม
คำนี้คุณแม่เคยถามเขาไหมครับ
ยังค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ยอมรับนะคะว่าเออแบบ ใช้อารมณ์คือจะถามว่า
เออ
ทำไมถึงทำน้องโตแล้วทำน้องได้ยังไงน้องเล็กกว่า
เออเราสอนเลย
ใช่ค่ะ
เออๆแต่ยังไม่เคยถามคำถามนี้กับเขาว่าเขาอยากจะบอกอะไรเคยถามเขาแล้วว่าเขารู้สึกไงแต่เขาไม่ตอบเขาจะขอโทษอย่างเดียว
ยังค่ะยัง ค่ะ เขาไม่ตอบ เขาก็ขอโทษอย่างเดียวใช่
โอ้
คือมันเหมือนเป็นการสื่อสารจากเราเนี่ยค่ะที่เราบอกว่า เรายังไม่ว่าเขา
อืม
ว่าเขาทำผิด
อืม
แต่เราอยากเข้าใจในความรู้สึกของเขาอะ
ว่าเขาอยากบอกอะไร
ว่าเขาอยากบอกอะไรอยากเข้าใจเขาจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันถ้าหนูอยากบอกอ๋อหนูอยากบอกแบบนี้นี่เองโอเคอย่างนั้นหนูมาพูดแบบนี้นะ หรือหนูมาบอกแม่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอ๋อ
อืม
มีคนรับรู้เข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารออกไปแล้วล่ะ
อืม
แต่เขาก็รู้ที่เขาขอโทษเพราะเขารู้ว่าวิธีการสื่อสารแบบนี้มันยังไม่ถูกต้อง
อา
แต่ยังไม่มีคนเอาวิธีใหม่เข้าไปแทนที่
อา
นะคะฉะนั้นเราจะดึงอะไรออกเราก็ต้องรับรู้ความรู้สึกเขาก่อนแล้วค่อยเอาสิ่งใหม่อ๋อหนูอยากที่จริงหนูอยากจะบอกแบบนี้อ่ะอย่างนั้นเอาวิธีใหม่เข้าไปลูก
อืม
นะคะแล้วก็เราก็ต้องค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็จะยังมีผักอยู่ไปอยู่
ใช่ใช่
อืม
เป็นระยะเราก็ นั่นไงไหนตกลงอยากบอกน้องว่าอะไรอ่ะเรามาฝึกบอกกัน
อานะดีมากๆเลยคุณแม่เคลียร์ไหมครับ
ค่ะขอบ
เออเคลียร์นะฮะแม่พัดครับยังพอมีเวลาของคุณแม่อยู่อีก2นาทีครึ่งคุณแม่อยากปรึกษาอะไรปรึกษาครูก้าได้เลยครับ
จ้ะ ค่ะ อย่างที่โรงเรียนใช่ไหมคะครู
ครับ
เขาชอบบอกกับหนูว่าเพื่อนๆนะคะชอบใช้ให้เขาไปทิ้งถังขยะทำเวรแทนเขาแต่ไปโกหกครูว่านิกกี้ไม่ทำเวร
อ้าว
แล้วบางทีพักเที่ยงอะค่ะคนอื่นทานข้าวกันใช่ไหมคะครูเขาก็จะแอบขึ้นมากวาดถูหนูคือหนูไปเฝ้าลูกทุกเที่ยงเนาะหนูก็สงสัยไงคะเพราะว่าเอ๊ะนิกกี้ทำไมไม่ลงมาเดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วหนูก็พยายามสอนว่านิกกี้ครับบางอย่างไม่ต้องเชื่อเพื่อนก็ได้เพราะมันไม่ใช่หน้าที่เราใช่ไหมคะ เขาก็ครับแต่ก็ทำอีกพอทำอีกเสร็จหนูก็เลยบอกว่านิกกี้คิดยังไงลูกถ้าไม่เชื่อเพื่อนไม่ทำตามที่เพื่อนบอกเพื่อนว่าหรือเปล่าไม่เป็นไรครับผมไม่ทำแล้วครับแล้วเขาก็ทำ
อืม
หนูก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ เขาคิดยังไงล่ะคะว่าเออสิ่งที่เขาทำนี่คือไม่อยากมีเรื่องหรือว่าเขาไม่เข้าใจ
โอ้ โอ้โอ
หนูก็ไม่ทราบคือหนูอะไม่ได้หมายถึงว่าเราซีเรียสมากมายนะคะเพียงแต่เราอยากให้เขารู้ว่าการที่บางทีโดนคนอื่นหลอกใช่ไหมคะ
้
นิกกี้ก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองหนูจะสอนลูกแบบนี้เนาะ
อืม
หรือบางทีหนูจะบอกว่าถ้าเพื่อนที่ดีบอกอะไรเราเชื่อนะลูก
เพื่อคุณแม่แค่กลัวว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาจะ1เอาเปรียบเขา 2 จะแกล้งเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
3จะหลอกเขา
ซึ่งมันเป็นแบบนั้น
แล้วพฤติกรรมที่เห็นยิ่งทำให้เราไม่สบายใจเพราะเขาคล้อยตามในสิ่งที่เขาคนอื่นบอกให้ทำ
ใช่ ค่ะ
อ่ะประเด็นตรงเนี้ยเดี๋ยวพอดีเวลาจะหมดนะคุณแม่ครูก้าน่าจะเข้าใจคำถามแล้วครูก้าถ้าพร้อมนะครับให้คำปรึกษาแม่พัดครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะจริงๆดีที่สุดคือถามเขาโดยไม่ถามนำ
อืม
นะคะกวาดถูห้องหรือว่า ทำความสะอาดห้องตอนกลางวันน่ะ
อืม
หนูรู้สึกยังไงลูก
อืม
จบ ให้เขาพูดค่ะนะคะหนูไม่ใช่ว่าเราไปพูดต่อว่าหนูกลัวเพื่อนจะว่าหรือว่าจะนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะคะเพราะว่าจริงๆก็ไม่รู้จริงๆนะคะว่าเขาคิดยังไง
อืม อืม
ใช่
แต่ที่รู้เนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยลูกเอาตัวรอด <laughs> เป็นวิธีเอาตัวรอดแบบหนึ่งของเขา
อ๋อเหรอคะ
อืม
นะคะซึ่งอาจจะเราอาจจะไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเขาเองเนี่ยเขาอึดอัดกับการเอาตัวรอดแบบนี้เราก็จะหาช่องทางที่ว่าถ้างั้นเราจะทำยังไงดี
อืม
เราอยากจะซักซ้อมกันมาชวนคุยกันว่าเราจะปฏิเสธเพื่อนยังไงดีหรือจะหาวิธีไหนดีที่ถ้าเรารู้สึกว่าอึดอัดเราจะทำอย่างไร
อืม
นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่านี่คือถูกเอาเปรียบ
อืม
นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราบางคนอาจจะรู้สึกว่าการที่ได้ช่วยคนอื่นรู้สึกตัวเองมีคุณค่าก็ได้
อืม
นะทำให้คนอื่นรักแล้วเขาก็รู้สึกว่าสบายใจเขาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรก็อาจจะเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกัน
อืม
นะคะฉะนั้นต้องถามเจ้าตัวเขาก่อนถ้าเขารู้สึกหาทางออกกันค่ะ
อืมแต่ถ้าเขาสบายใจที่จะทำแบบนี้บางทีนี่คือการแก้ปัญหาในแบบของเขา
ใช่ค่ะ
อืมนะคุณแม่ เคลียร์นะ
ค่ะ
โอเคแม่พัดครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากครับและขอบคุณครูก้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ทำให้หนูสบายใจขึ้นเยอะ คุณครูให้คำแนะนำเกี่ยวกับการไม่ชี้นำใช่ไหมคะ แต่เป็นการถามลูก ให้ลูกได้เปิดโอกาส เปิดใจได้ทำความเข้าใจกับเรามากขึ้นนะคะ เราจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เขาได้พัฒนาขึ้น
เราต้องเข้าใจเขาเป็นพิเศษนะคะจุดอ่อนจุดที่เขาจะต้องได้รับการฝึกฝนมากขึ้นคือเรื่องอะไรเช่นความสามารถในการยับยั้งชั่งใจนะคะในการที่จะหยุดค่อยๆคิดค่อยๆทำตรงนี้การชะลอนะคะก่อนที่เขาจะพุ่งพรวดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องค่อยๆฝึกเขาค่ะเพราะว่านี่คือจุดที่เขาต้องฝึกจริงๆ